เชื่อ แต่คือจะขาดอย่างจักอย่าง เป่าเป่า
อืม
มาซิมาดิให้ได้นะ
ที่หยังอีก เฮ็ดอีหยังเลย
น้ำขนมจีนนี่ไหม
เออนี่เฮ็ดน้ำ
ซิมึงดู
เฮ็ดน้ำมันกิน
แมน
ใส่ช้อนนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้ เอาเดี๋ยวซิมึงดู โอ้มันจะขาดอีหยังจักอย่างหนึงนี่แหละว่าต้องตั้งใจเฮ็ดสุดเลยเด้ เป็นไง มันรู้รสบ่เอาอีกจักเทื่ออีกจักเทื่อ
เฮ็ดจังไดวะ
แซ่บบ่
ให้เว้าแบบในฐานะน้องนุ่งถุงปุ๋ยเอ้ยฮักเอ้ยแพงกันเนาะ
แม่นมาออกมาเลย
กะที่สุดอะ ที่หนึ่ง
แซ่บเป็นบ่
ข้อยบ่เคยกินน้ำขนมจีนผู้ใดแซ่บกว่านี้อีกแล้ว
ติ
ขนาดในภัตตาคารยังบ่ส่ำนี้อะ
ว้า โอเคเลยสัตว์
ลองบอกในคนแบบมุมมองคนอื่นบ่
เออ
คือขี้นี่ อย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อ เฮ้ยว่ามันเอาส้นตีนคนเอาว่าขาดอีหยังขาดอีหยังขาดความแซ่บเจ้า โอ้เฮ็ดเปลืองเงิน ไปยำกระดาษทิชชู่มันแซ่บกว่านี้เด้อ ข้อยเคยบอกจักเทื่อบ่ว่าเจ้าเฮ็ดแซ่บอะฮะ
บ่
ยังบืนเฮ็ดนะ
กูใส่ปีกไก่ไปบักหลายหนึงบัดนี้บ่แซ่บอีหลีบ่
เอาไปล้าง ใกล้มันกิน
จะหอมดี